ทุกคนที่โลดแล่นอยู่ในบริษัท จะต้องได้รับ ผลกรรมพร้อมกันนะ อันนี้เป็นความผิดที่อัตราโทษเกิน 3 ปีนะครับ เราสามารถพิจารณาออกหมายจับได้นะครับ คาดว่าจะไม่มีการออกหมายเรียกนะครับ ครับวันนี้ขอนำเรียนสื่อมวลชนนะครับ เกี่ยวความคืบหน้าคดีดิไอคอนนะครับ ในวันนี้นะครับยอดรวมผู้เสียหายที่มาแจ้งความร้องทุกข์นะครับจำนวน 161 คนนะครับ ยอดความเสียหายประมาณ 62 ล้านบาทนะครับ สำหรับการดำเนินการของคณะพนักงานสอบสวนนะครับ ในช่วงเช้านะครับ ทาง ตำรวจปคบนะครับได้ร่วมกับสคบนะครับ เดินทางไปที่สำนักงานใหญ่ของดิไอคอนนะครับ ถนนรามอินทราแขวงอนุสาวรีย์นะครับ เพื่อตรวจสอบการประกอบธุรกิจที่รับอนุญาตจากสคบคือธุรกิจตลาดตรงนะครับ การตรวจค้นก็เป็นการค้นหานะครับ ข้อมูลการทำธุรกิจรวมถึงนะครับมีการตรวจยึดผลิตภัณฑ์จำนวน 15 รายการนะครับ ที่มีการกล่าวอ้างว่านำมาใช้ในการจำหน่ายนะครับให้กับประชาชนโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผลิตภัณฑ์ทั้ง 15 รายการเนี่ยทางปคบก็จะส่งไปตรวจสอบครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราทราบดีว่าจากการสืบสวนในขณะนี้เราทราบว่ายอดขายของบริษัท ดิไอคอนเนี่ยนะครับ ในบางปีเนี่ยสูงถึงเกือบ 5,000 ล้านบาท ขณะที่มีผลิตภัณฑ์จำหน่ายอยู่ประมาณ 15 รายการ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญสำหรับการสอบสวนว่า ในเชิงธุรกิจทั่วไปนั้น บริษัทที่มีสินค้าอยู่ประมาณ 15 รายการเนี่ยจะสามารถทำยอดขายได้ถึง 5,000 ล้านบาทหรือเปล่า อันนี้เป็นประเด็นสำคัญครับว่า แท้จริงแล้วบริษัทนี้มีผลิตภัณฑ์ ไปให้ประชาชนขายจริงหรือเปล่า หรือเป็นการหลอกลวงให้ประชาชนมาลงทุนนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ สำหรับบัญชีธนาคารนะครับ เมื่อวานรายงานเพิ่มเติมก็คือ ในเมื่อวานนี้นะครับทาง สำนักงานแห่งชาตินะครับ ได้ส่งเรื่องไปที่ท่านเลขาปปงนะครับ เกี่ยวกับ ธุรกรรมทางการเงินของบริษัทดิไอคอน วันนี้นะครับทางปคบนะครับพนักงานสอบสวนจะส่งบัญชีธนาคารอีกจำนวนประมาณ 100 บัญชีนะครับ ไปให้สำนักงานปปงวิเคราะห์เราถือว่าเป็นบัญชีหรือการทำธุรกรรม ที่มีเหตุอันควรสงสัยนะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ขายตรงเคาะหน้าบ้าน นึกถึงสาวยาคูไหมนึกถึงแอมเวย์ไหมเครื่องกรองน้ำขายหน้าบ้าน อันนั้นขายตรง ตลาดตรงก็คือทำการตลาดผ่านแพลตฟอร์ม ไม่ได้ไปขายเช่นผมไลฟ์ ยกตัวอย่างเช่น บังฮาซันขายของเอง แต่เมื่อไหร่ที่บังฮาซันไปหาลูกขายมาช่วยขาย แล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เป็น affiliate ภาษากฎหมายนะภาษาธุรกิจว่า affiliate ใครรับของบังฮาซันมาแล้วมาไลฟ์ขายอะไรอย่างนี้ก็ได้เปอร์เซ็นต์อันนี้ธุรกิจนั้นจะเป็นธุรกิจตลาดตรงนะครับ แต่บางฮาซันเขาขายเองเขาไม่ได้มอบหมายใครไปขายงั้นธุรกิจตลาดตรงเนี่ยเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้กับคนยุคใหม่ที่อยู่ในโลกโซเชียลโลกออนไลน์มาก ในภาษาธุรกิจเรียก affiliate เนาะคือเปอร์เซ็นต์ของการขาย ประเด็นของสำนวนการสอบสวนในคดีนี้ผู้บัญชามุ่งเน้น พยานหลักฐาน2ส่วนพยานหลักฐานที่เป็นเอกสารอย่างที่หลายคนถามไม่ว่าจะเป็นเอกสารทางสรรพากรงบดุลบัญชีสต็อกสินค้าอีกอันนึงคือคำให้การผู้เสียหายนั้นที่เราพูดถึงนั่นคือประเด็นที่2คือเรื่องของหลักฐานพวกนี้ซึ่งหลักฐานพวกนี้มันแก้ไขไม่ได้นะครับทั้งเอกสารที่อยู่กับสรรพากรเอกสารที่อยู่กับสิ่งต่างๆเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ฉ้อโกงประชาชนคือการปกปิดข้อความจริงอันควรแจ้งให้ทราบ นะครับปกปิดข้อความจริงอันควรแจ้งให้ทราบทำให้ได้ทรัพย์สินเป็นเรื่องของผู้ถูกหลอกลวงทำให้เขาหลงผิดในข้อเท็จจริงนะครับที่เขาพูดว่า200คนอาจจะพยายามจะให้เป็นเข้าคดีพิเศษที่ DSI นะครับเราก็ต้องมุมมองว่า หลายคนมีความกังวลว่าเมื่อมีการถ้ามันเข้าเงื่อนไขเป็นคดีพิเศษแล้วที่ DSI เนี่ย100คน300ล้านเนี่ยจะทำให้คดีเนี่ยมีช่องว่างหรือเปล่ามีรอยต่อหรือเปล่าอันนี้เราได้ประสานการบัตรไว้อย่างใกล้เคียงแล้วนะครับกับท่านผู้ช่วยอัครเดช ได้พูดคุยกับท่านอธิบดี DSI เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาใช่ครับคือทุกความผิดที่พูดมาเนี่ยที่เป็นพฤติการเนี่ย ในทางกฎหมายเราก็จะลงโทษบทหนักสุดนะครับ แล้วก็อายุความในคดีเราจะนับคดีที่มีโทษหนักสุดเป็นอายุความในคดีอาญานะครับคดีบางคดีอาจจะอายุความอาจจะใกล้หมดแล้วเช่นถ้าเป็นฉ้อโกงธรรมดาแต่ถ้าเป็นฉ้อโกงประชาชนหรือความผิดฐานฟอกเงินเนี่ยก็อาจจะอายุความอาจจะมากกว่าดังนั้นโดยหลักการนะครับในทางกฎหมายเนี่ยเราจะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดในกฎหมายที่ โทษสูงสุดผมเข้าใจว่าสื่อมวลชนอาจจะอยากให้เรามีการออกหมายจับหรือจับตัวผู้กระทำความผิดให้เร็วเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเรามีการจับตัวผู้กระทำความผิดแล้วเนี่ยเรามีเวลาในการสอบสวนคดีเพียงไม่เกิน3เดือน อันนี้เป็นหลักกฎหมายนะครับเมื่อมีการจับกุมตัวแล้วเนี่ยจะต้องสอบสวนให้เสร็จสิ้นภายใน84วัน ดังนั้นเมื่อมีการควบคุมแล้วเนี่ยระยะเวลาการทำงานของเราเนี่ยจะน้อยลงดังนั้นในช่วงนี้ขอเวลาเราอีกสัก48ชั่วโมงนะครับไม่เกิน42ชั่วโมงให้เรารวบรวมพยานหลักฐานให้มากที่สุดนะเพื่อเตรียมที่จะเอาผิดเขา การที่ผู้เสียหายเข้ามาเนี่ยเข้ามา2แบบนะครับแบบที่1เข้ามาโดยสนใจคอร์สขายสินค้าออนไลน์จากการโฆษณา นะครับโฆษณาให้มาเรียนคอร์สออนไลน์ก็3วันนะครับ2วันแรกก็เรียนเทคนิควิธีการจริงๆวันที่3ก็ถูกชักชวนให้ทำธุรกิจ กลุ่มที่2คือกลุ่มที่ถูกชักชวนโดยตรง จากคนที่ทำธุรกิจ ที่เข้าไปร่วมเขาเป็น downline กับเขาก็ไม่รู้อิโหน่อีเหน่แล้วก็ชวนเข้ามาเปิดบิลอะไรทำนองนี้ก็มี2กลุ่มใหญ่ๆครับ
แต่อายุนี่คือมีหลากหลายอายุเลย
หลากหลายครับทั้งผู้เฒ่าผู้แก่นะครับข้าราชการเกษียณอะไรต่างๆผมเข้าใจครับว่าในธุรกิจตลาดตรงหรือธุรกิจขายตรงเนี่ยครับสามารถทำกำไรในความถ้าธุรกิจที่ถูกกฎหมายนะครับสุจริตเนี่ยสามารถทำกำไรหรือสร้างรายได้กับประชาชนทั่วไปได้อย่างมากเพราะว่าเราลดพ่อค้าคนกลางออกไปนะครับ